ก็อย่างที่เคยบอกไปหลายๆครั้งนะครับว่าเราควรมีไม้ ดี ซี เอ หรือทองที่ถอนออกมาจากพอร์ตมาเก็บไว้บ้างเพื่อที่เราจะได้ไม่เกิดอาการขายหมู <laughs> อย่างที่หลายๆคนตอนนี้อาจจะเป็นไปแล้วนะครับราคาทองขึ้นมา New High อีกครั้งนะครับโดยที่ไม่ต้องรอวันที่สองเมษายนเลยนะครับซึ่งจะเป็นวันที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาประกาศว่าจะใช้นโยบายเก็บภาษีแบบ ทุกประเทศทั่วโลกนะครับอัตรามากน้อยแล้วแต่นะครับว่าจะเท่าไหร่แต่เก็บแน่ๆก็ทำให้นักลงทุนเกิดความกังวลอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่วันก่อน คุณโดนัลด์ทรัมป์ประกาศจะเก็บภาษีรถยนต์นะครับก็เลยทำให้ราคาทองเป็นที่ต้องการอีกครั้งนะครับทีนี้ก็ เราพูดแง่ดีของไม้ ดี ซี เอ ไปแล้วนะ ราคาเท่าไหร่ก็ต้องซื้อนะเนี่ยเนี่ยผมว่าเงินเดือนวันที่ยี่สิบห้าหลายคนคงออกแล้วนะครับจนถึงวันที่สามสิบเนี่ยใครเงินเดือนออกอย่างที่บอกแบ่งมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับคุณ ดี ซี เอ ซื้อทองไปนะครับหรือหรือใครจะซื้อทอง สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอาจจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับเพราะตอนนี้เรามีหลายๆแอปหลายๆโบรกที่ให้เนี่ยซื้อทองได้อย่างตอนนี้ก็มีเป๋าตังนะครับที่ซื้อทองได้เหมือนกันนะครับก็อาจจะซื้อส่วนหนึ่งเข้าพอร์ตไปเลยส่วนไม้ที่เทรดเนี่ยก็มาแบ่งไม้เอานะครับอย่าง ส่วนตัวผมมองว่ามันจะไปถึง สามพันหนึ่งร้อย แน่ทำไงดีผมจะเล่นห้าไม้ผมก็เนี่ย กดซื้อตรงนี้เลยอ่ะผมตั้งราคารอไว้แล้วกันตอนนี้มันสามศูนย์หกศูนย์อ่ะผมอยากได้สักสามศูนย์ห้าศูนย์ผมก็แค่มา ปรับราคาตรงนี้แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้านะครับถัดไป อ่ะก็จะขึ้นมาว่าเดี๋ยวเป็นร้านทองออโรล่านะอ่ะเราจะซื้อทองที่ราคา สามศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์จุดห้า ออนเพื่อผมจะไปดักขายทุกๆสิบเหรียญจนถึง สามพันหนึ่งร้อย นะครับก็เดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ นักลงทุนนะครับที่เล่นทองคำในประเทศไม่ต้องไปเปิดพอร์ต Forex หรือไม่ต้องเปิดหรือเงินไม่เยอะนะครับก็ใช้เป๋าตังเทรดอย่างนี้แทนก็ได้นะครับส่วนแนวรับแนวต้านวันนี้ก็แนวแรกเมื่อกี้ผมให้ไปแล้วห้าสิบนะครับแล้วก็ สี่สิบห้าถึงสี่สิบอ่ะมันมันเคยมีจะจะนับว่าเป็น low ดีไหมนับกันแล้วกัน <laughs> มันอาจจะเร็วหน่อยนะครับแต่ก็เป็น low แหละเออแล้วก็เอาตามตำรานะครับก็ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์เป็นแนวรับสำหรับวันนี้นะครับจริงๆผมอยากให้สามสิบนะซึ่งเคยเป็นแนวต้านเก่าตอนนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับแทนนะครับก็ ใช้เป็นแนว stop loss เลยแล้วกันถ้าหลุดสามสิบ stop loss นะครับส่วนแนวต้านเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วผมจะทยอยปล่อยออกทุกสิบเหรียญเลยผมคิดว่า ด้วยประเด็นขึ้นภาษีรถอ่ะเออมันไม่น่าจะแรงมากมันจะไปแรงๆจริงๆดีช่วงวันที่สองนะครับดังนั้นแนวต้านวันนี้ก็จะอยู่แถวๆเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า แปดศูนย์นะครับไม่น่าจะไปไกลกว่านั้นก็ใช้เป็นแนวในการทำกำไรระยะสั้นนะครับ ส่วนทองคำแท่งเก้าหกห้าจะใช้กลยุทธ์เดียวกับเมื่อกี้ก็ได้นะครับคือเข้าเนี่ย สี่ เก้าพัน ไปเลยนะครับ ถ้ามันย่อมาอีกนิดนึงก็เราก็ไปดักขายสัก ถ้ามันขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ จริงของเราจะขึ้นไปได้สักประมาณสัก สองหรือสามร้อย บาทนะครับ ก็เนี่ยเข้าตรงเก้าเอ่อ สี่หมื่นเก้าพัน ไปเลยสามไม้นะครับ ครึ่งนึงอ่ะเออแล้วคุณไปทยอยขายข้างบนที่ ประมาณสักสองร้อยบาทนะครับ ก็ไปขายทางกำไรออกตรงนั้นนะครับ ส่วนเงินที่เหลือก็เผื่อมาซื้อถัวบริเวณ สี่หมื่นแปดพัน สมมุติถ้ามันย่อมาถึง สี่สิบ สามสิบ จริงมันจะลงมาประมาณสักร้อยหนึ่งได้อ่าก็จะเป็น สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ก็เป็นไม้ถัวเผื่อไว้